สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมไพวันนะครับจะพาทุกท่านมาชมบ้าน มาอีกหนึ่งหลังนะครับ ชื่อหมู่บ้านแกรนด์กิตติยานะครับอยู่ถนนพุทธสาครสี่ห้องนาสี่ห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมอ๋อหมู่บ้านนี้ขึ้นอยู่กับ ตำบลสวนหลวงอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับอยู่หมู่บ้านแกรนด์กิตติยาเนี่ยอยู่ติดกับถนนพุทธสาครเลยนะครับ หลังที่จะขายเนี่ยอยู่ อยู่ใกล้ถนนเลยนะครับประมาณร้อยเมตรนะครับจากถนนจากถนนพุทธสาครเข้ามาประมาณร้อยเมตรเลยป้อมยามมานิดหนึ่งอยู่ขวามือนะครับ เมื่อกี้เดินเข้าไปดูแล้วล่ะสภาพบ้านสวยมากเลยนะครับสภาพบ้านสวยมากเลยเนื้อที่ห้าสิบสองตารางวาเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับเชิญครับ เป็น เป็นบ้านแฝดสองชั้นนะครับเป็นบ้านแฝดสองชั้นแต่ว่าเป็นบ้านแฝดหลังใหญ่เนื้อที่ห้าสิบสองตารางวานะครับ อันนี้ถนนในหมู่บ้านนะครับ อันนี้ทางเข้ามาจากถนนนะครับ นะครับ จะมีรถวิ่งอยู่นั่นคือถนนพุทธสาคร ประมาณร้อยเมตรนะครับประมาณร้อยเมตร ถนนกว้างครับ ถนนกว้างพอสมควรนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมข้างในนะครับ เดินเข้ามาก็จะเป็น อันนี้เจ้าของเดิมเขาทำโรงจอดรถไว้นะครับเดินเข้ามาผมว่าตรงนี้จอดรถได้ ได้สามคันเลยนะครับ มีพื้นที่อยู่ด้านข้างจัดสวนนิดหน่อยนะครับ มีพื้นที่ด้านข้าง ตรงโน้นด้วยนะครับตรงโน้นด้วยก็เป็นพื้นที่มีต้นไม้ ตลอดแนวรั้วเลยนะครับ สภาพบ้านถือว่า ถือว่าโอเคนะครับสภาพบ้านถือว่าโอเคประตูเหล็กดัดอะไร พร้อมเลยนะครับ อันนี้ผมพาเข้ามาดูภายในนะครับ หน้าต่างทุกบานเป็นปีเนียม แล้วก็มีเหล็กดัดทุกบานเลยนะครับ ตรงนี้เป็นห้องโถงนะครับก็ถือว่ากว้างใหญ่พอสมควรนะครับ ก็ก็โอเคอยู่นะครับโอเคอยู่ สำหรับห้องโถงนะครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำชั้นล่าง ตรงนี้เป็นห้องเก็บของ ตรงนี้เป็นห้องนอน ห้องหนึ่งที่อยู่ชั้นล่างนะครับ ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ตรงนี้เป็นห้องครัวนะครับ มีเคาน์เตอร์ สภาพบ้านก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ นี่เดินออกมาตรงหลังบ้านนะครับ ก็จะเจอพื้นที่ พื้นที่พื้นที่สวนนะครับ ยังเป็นพื้นดินอยู่นะครับ ยังเป็นพื้นดินอยู่ ยังเป็นพื้นดินอยู่ อันนี้ มองออกไปข้างนอก ยืนถ่ายที่ในครัวนะครับ มองไปข้างนอกก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ บันไดก็ถือว่าสภาพสวยมากเลยนะครับ บันไดเห็นไหมครับ สภาพสวย พอเดินขึ้นมาข้างบนก็จะเจอห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำบน ห้องน้ำนี่มีประตูสองสองด้านนะครับ ห้องน้ำบนก็ถือว่าสภาพโอเคอยู่นะครับ ถือว่าสภาพโอเคอยู่ เมื่อกี้ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ขวามือตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอน หนึ่งห้องนะครับ ตรงนี้เป็นห้องนอนที่อยู่ด้านหลังอีกหนึ่งห้อง เดี๋ยวผมเดินไปด้านหลังดูนะครับ เห็นไหมฮะ มีเหล็กดัดมีอะไรครบเลยนะครับ ถือว่าสภาพสวย รู้สึกจะมีแอร์ตัวหนึ่งนะครับ แต่ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่า นี่คือด้านหลัง ตรงนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่หน้าบ้าน โอ้ ลมเย็นดีมากเลยนะครับ เปิดประตูไว้ เป็นห้องนอนใหญ่หน้าบ้าน เหล็กดัดพร้อมทุกช่องเลยหน้าต่างเป็นวีเนียม ถนนก็ถือว่ากว้างนะครับ ถนนในหมู่บ้าน ถือว่ากว้าง ตรงนี้น่าจะจอดรถได้ประมาณ สามถึงสี่ คันนะครับ ห้องนอนห้องนี้จะเปิดประตูเข้า ห้องน้ำได้เลย ห้องน้ำในตัว สภาพ บันไดสภาพราวบันไดถือว่าสมบูรณ์นะครับ ถือว่าสวย ทุกช่องทุกประตูหน้าต่างทุกช่องประตูทุกบานมีเหล็กดัดครบ ถือว่าสมบูรณ์มากเลยนะครับ ทาสีใหม่ สวยครับบ้านหลังนี้แค่ทาสีใหม่ก็สวยแล้ว
ครับ
ครับครับผม เอ่อผมขอสรุปสำหรับบ้านหลังนี้นิดนึงนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ เป็นบ้านดีเป็นบ้านแฝดสองชั้นนะครับ บ้านแฝดสองชั้น เนื้อที่ ห้าสิบสอง ตารางวา สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับ หนึ่ง ห้องครัวนะครับ ชื่อหมู่บ้านแกรนด์กิตติยาอยู่ติดกับถนนพุทธสาคร จากถนนเข้ามาประมาณ ร้อย เมตร หมู่บ้านอยู่ขวามือนะครับ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับ ตำบลสวนหลวง อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร ถ้ามาจากทางสายสี่ เข้าถนนพุทธสาครมาผมว่าน่าจะประมาณ ประมาณ ห้า กิโล ได้ไหมประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเนาะอ่า สี่ถึงห้า กิโล ถ้ามาจากทางกระทุ่มแบนก็น่าจะจากอำเภอกระทุ่มแบนน่าจะประมาณสัก สิบ กิโล เจ็ดแปดสิบ กิโลประมาณนี้ประมาณ สิบ กิโลนะครับ ถ้ามาจากสายอ่าพระรามสองก็จะประมาณสัก เอ่อ สิบห้า กิโลประมาณนี้นะครับ ถ้าเข้าสายสี่จะใกล้ แต่ถ้าเข้ามาทางวัดหนองพระองค์ก็ใกล้นะครับ เป็นหมู่บ้านอยู่ติดถนนนะครับทำเลดีสภาพบ้านถือว่าสวย หลังนี้ผมตั้งขายอยู่ที่ สาม ล้านบาทนะครับ อันนี้คือผมทาสีให้ใหม่นะครับ เก็บกวาดทำความสะอาดทาสีให้ใหม่ ซ่อมแซมตรงที่มีรอยรั่วนะครับ ผมขายที่ สาม ล้านบาท ท่านผู้ชมท่านไหนสนใจก็ลองแวะเข้ามาชมได้นะครับ ผมดูภายในแล้วถือว่าสภาพ ดีมากเลยนะครับ ยังไงก่อนจบคลิปผมไพวันขอฝาก กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่องบ้านมือสอง by ไพวัน ให้ด้วยนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ไพวันได้ทำคลิปบ้านใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอฝากเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ